สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับใน DCS World กับ Helicopter MI24P นะครับ โอเค ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้ระบบ AI นะครับของตัว Gunner นะครับหมายความว่าไง หมายความว่าเราจะสั่งให้คอปเตอร์เนี่ยมันบินเองนะครับ ตัวที่เรานั่ง Gunner นั่นเองนะครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบพื้นฐานนะครับให้กับโมดูล Helicopter Gunship หรือคอปเตอร์ที่นั่งสองคนเนี่ย ในอนาคตเนี่ยต่อไปนะครับ แม้ว่าเดิมทีเนี่ยจะมีอยู่แล้วใน เครื่อง AH1 นะครับ QE แต่ว่านั้นก็จะเป็นแบบ Simple นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Advanced ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ โอเค ตามไปที่ห้องคนปืนนะครับ สิ่งที่เราจะเอาขึ้นมาก็คือ Ctrl ซ้าย V นะครับ มันจะขึ้นอยู่ด้านล่างซ้ายตรงนี้นะครับ อันนี้คือตัว Control Helper นะสำหรับ AI แล้วก็เป็นตัวสั่ง AI ด้วยนะครับ ในนี้มันจะมีบอกอะไรบ้างนะครับIAS นะคือความเร็วเครื่องนะครับ 49 นี้คือ heading ของเครื่องนะครับที่มองอยู่ข้างหน้านี้ ALT คือความสูงนะครับ ตัว R ก็คือ radar นะครับ ก็คือตอนนี้ความสูงอิงจาก radar altimeter นะครับ ก็คือจากตรงนี้ถึงพื้นนะครับ ถ้าตัว R เปลี่ยนเป็นตัว B นะครับ ก็คือมันจะอิงจากบารอมิเตอร์นะครับQFE เรา ส่วนด้านล่างนะครับ ข้างนี้ อันนี้ก็คือเข็มทิศของเรานะครับ ก็จะมี heading นะครับที่ชี้อยู่นะครับ เครื่องที่ไปคำสั่งที่เราใส่อยู่นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับที่เขียนว่า FLT อันนี้คือตัวที่บอกว่าตอนนี้ AI Pilot เนี่ยอยู่ในโหมดอะไรนะครับ FLT ก็เหมือนFlight Level นะครับ ก็คือมันบินสำหรับเดินทางเหมือน Cruise Mode นะครับ วิธีการใช้งานนะครับในการสั่งการตัวนี้จะใช้คำสั่ง AWASD นะครับ อันนี้ผมจะขอเพิ่มความสูงก่อนนะครับ ก็คือกด W ค้างนะครับ พอได้ความสูงที่ต้องการก็ปล่อยนะครับ แล้ว AI ก็จะปรับความสูงให้อัตโนมัติ แบบนี้ ถ้าคุณต้องการลดความสูงนะครับ ก็กด S ค้างนะครับนี่ แค่นี้แหละ ถัดมาถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้เครื่องเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ต้องการเลี้ยวซ้ายกด A ค้างนะครับปึ๊บ คุณจะเห็นว่ามันจะมีตัวหมุนนะเห็นไหมหมุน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  มันก็จะเป็นตัว mark ว่าเนี่ยเราสั่งให้ AI เนี่ยเลี้ยวนะไปทางนี้ เลี้ยวแหละ ถ้ากดตัว D ค้างนะครับ มันก็จะเลี้ยวขวานั่นเอง ชี้ไปที่6นาฬิกา โอเค ทีนี้คุณต้องการเพิ่มความเร็วนะครับ ให้กด W นะครับหนึ่งครั้งแล้วปล่อยนะครับปุ๊บ ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วนะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 300 หรือ 280 นี่แหละนะครับ โอเคนั่นคือกรอบเหลือคือ AI รับทราบคำสั่งนะครับ ต้องการลดความเร็วกด S นะครับ ถ้ากดค้างก็คือเพิ่มความสูงเนาะ กดปล่อยก็คือ เป็นการปรับความเร็ว เอาล่ะ ทีนี้คุณต้องการ หันเครื่องนะครับแบบใช้หัวเราหันอะนะครับ แล้วกดสั่งมันทำยังไงนะครับ จะกด A กับ D บางทีมันช้าใช่ไหม ก็กด D หนึ่งครั้งนะครับปุ๊บ ที่กลางจอจะมีไอคอนโผล่ขึ้นมานะครับ ไอคอนตัวนี้ก็เป็นเหมือนศูนย์เล็งแหละว่าเราอะ อยากให้เครื่องเลี้ยวมาทางไหน อย่างเช่น อันนี้ผมอยากให้เลี้ยวที่ควันสีเขียวนะครับ ก็หันไปแล้วกด D หนึ่งครั้ง ปุ๊บ มันก็จะเลี้ยวทันทีอย่างนี้เลย ถัดมานะครับ เราต้องการเปลี่ยนโหมด AI นะครับ ตอนนี้เป็น FLT นะ เป็น Flight Level นะครับ กด A หนึ่งครั้งนะครับ กดแล้วปล่อยเนี่ย เห็นว่ามันจะสับโหมดนะ เป็น CBTM นะครับ CBTM ก็คือ Combat Mode นะครับ Combat Mode หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเวลาบินเนี่ย คุณโดน อะไรก็ตามยิงเข้ามา หรือว่ามีการโดนล็อกอะไรเงี้ย AI จะทำ มี reaction นะ คือทำการบินหลบหลีกนะครับ ให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่มีอะไร มันก็จะบินอย่างเงี้ย บินเหมือนปกตินี่แหละนะครับ ทีนี้คุณสามารถสั่งให้ AI hover นะครับ ก็คือลอยตัวอยู่นิ่งๆกลางอากาศได้นะครับ ซึ่งการที่เข้าสู่ hover ได้เนี่ย คุณจำเป็นจะต้องสั่ง AI นะครับ ให้ ลดความเร็วนะเครื่องลงมานะครับอยู่ที่0นะครับ หรือต่ำกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคคุณก็ดูความเก็บความเร็วนะครับ speed ต่ำกว่า 50 แล้ว เมื่อต่ำกว่า 50 นะ คุณสามารถกดตัว A ทีหนึ่งนะครับ หรือปล่อยไว้ก็ได้นะครับ AI จะเข้าสู่ hover mode อัตโนมัตินะ แบบนี้ แล้วก็จะเริ่มโยกขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง <laughs> โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็ hover ได้แล้ว AI จะมีปัญหาเรื่องการ hover ระดับหนึ่งนะครับ คือ อันเนี้ยผมกดหนึ่งครั้งแล้วมันติดนะครับ มันก็เลยแบบเนี่ย hover ได้นะครับ แต่บางทีถ้าเราบินมาเร็วๆแล้วสั่งมันให้มัน hover เนี่ย AI มันเหมือนว่ามันปรับ ความเร็วเครื่องไม่ทันนะครับ มันก็จะเกิดอาการโยกไปโยกมานะครับ เพราะว่า AI เหมือนกับว่ามันจะจำพิกัดนะครับ ตรงที่มันลอยตัวอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วมันพยายามดีดเครื่องออกมาอยู่ตรงนี้ตลอดนะครับ มันไม่ได้จำว่ามันจะต้องบินอยู่นิ่งๆนะครับ โอเค เมื่อสู่ hover mode นะครับ คุณสามารถปรับ hover mode อีกอันหนึ่งได้นะ ก็คือ hover T นะครับ มันจะเป็น คล้ายๆกับ combat mode นะครับ ก็คือว่า ถ้ามีอะไรยิงมาตอน hover มันก็จะบินหลบหลีกให้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ายังวนอยู่ตรงนี้นะ ไม่เหมือน combat นะ ถ้า combat ก็คือจะบิน โฉบหนีหลีหนีไปเลยนะครับ อันนี้ปรับ combat ได้นะครับ ซึ่ง hover T ผมก็ยังไม่แน่ใจ 100% นะครับว่ามันยัง ทำงานแบบที่ผมกล่าวได้ไหม เพราะว่า มันไม่มีรายละเอียดบอกนะ แล้วผมก็ลองใช้ดูแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรกับ hover ปกติหรือว่า combat mode นะครับ โอเค เมื่อคุณ hover แล้วนะครับคุณก็สามารถส่องกล้องได้นะครับปึ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มองไปยังจุดที่คุณต้องการเนาะ โอเค เรียบร้อย ทีนี้คุณต้องการจะสั่งให้ AI เนี่ยบินไปยังเป้าหมายนะครับทำยังไง แต่เพราะว่าเวลาเรายิง ATGM เนี่ย เราไม่สามารถยิงแบบนี้ได้นะยิงไม่ออกนะครับ เพราะว่ามุมเครื่องมันไม่ได้นะครับ เราก็ต้องสั่ง AI นะครับให้บินไปยังจุด ที่เราเล็งนะครับ โดยที่เมื่อคุณอยู่ในโหมดนี้เนี่ยนะครับ อยู่ในกล้องนะครับ ให้กดW ค้างทีหนึ่งนะครับ คือเล็งเป้าหมายเนี่ยแล้วกด W ค้างนะครับปุ๊บแค่นี้ AI ก็จะบินนะครับ ตัวที่กดหัวลงให้นะครับ แล้วก็ทำความเร็วประมาณ 50-60 น็อตนะครับ แล้วก็ตรงไปยังเป้าหมายนะครับ มันจะไม่รักษาความสูงแหละนะครับ มันจะรักษามุมยิงให้เรานะครับ สิ่งที่เราทำก็คือมองกลับไปหาเป้าหมายเดิมให้ได้นะครับ นี่ ทีนี้เราเล็งคันนี้นะครับ ที่คุณก็สามารถสั่งใหม่ได้นะ ถ้าเกิดว่ามันยังไปไม่ถูกเนาะ นะมันไม่ถึงนะครับ นี่ได้ละ แล้วกดยิงไปนะครับปุ๊บ โอเค ยิงเสร็จแล้วเราต้องการโฉบออกเนาะก็ สั่ง AI ใหม่นะครับปึ๊บปึ๊บไปที่ 150 นะ เพิ่มความสูง แล้วก็เลี้ยวไปทางนู้นสั่งแบบรวดเดียวนะครับ มันก็จะบินไปให้ โอเคครับ ก็จบกันไปกับการสาธิตระบบ AI ให้ดูนะ ผมจะเขียนตัว description ไว้ให้ข้างล่างก็แล้วกันนะ เผื่อใครงง นะ ก็คือตอนนี้ AI เราสามารถสั่ง AI Pilot เนี่ย บินไปยังจุดที่เราต้องการได้ โดยที่ ใช้ปุ่มคำสั่ง AWSD นะครับ คือลักษณะมันจะคล้ายๆกับการทำHOTAS System นะครับใช้การดันนิ้วเอากดค้างไปอย่างหนึ่งกดทีหนึ่งก็ไปอย่างหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสะดวกตั้งบนจอยได้ผมว่ามันก็สะดวกนะ แต่สำหรับตำแหน่ง Pilot อะแล้วคุณสั่ง gunner อะใช้ บนจอยอะจะสะดวก แต่ว่าถ้าเป็น gunner เนี่ย แล้วคุณไม่ได้ขับอะกดบนคีย์บอร์ดเอาก็ได้นะครับอ่ะ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาไว้เจอคลิปไปนะครับ